สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของ หลวงพ่อพัดบุญยกาโมครับ กับเหรียญท้าวเวสสุวรรณเจริญพรบนครับรุ่นเจริญพรพันล้านปีสองห้าหกห้าครับรุ่นนี้ด้านหน้าก็เป็น พิมพ์เต็มองค์นะครับรูปทรงเป็นเหรียญจำปีนะครับพิมพ์เต็มองค์ด้านหลังก็จะเป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ รายการรุ่นเนื้อกล่องก็จะเป็นกล่องสีขาวอย่างนี้นะครับกล่องรายการรุ่นเนื้อเขียนว่ารุ่นเจริญพรพันล้านครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูใบรายการจัดสร้างกันก่อนครับสำหรับรุ่นนี้เหรียญจำปีเจริญพรบนรุ่นเจริญพรพันล้านครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินห้าเหรียญครับ รุ่นนี้จะเขียนว่า เนื้อเงินลงยาหน้าหลังหน้ากากทองนะครับไม่ใช่ทองคำนะหน้ากากทองนะครับ ไม่ใช่ทองคำนะ ทองเฉยๆนะครับไม่ใช่ทองคำนะครับแล้วก็ หนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินห้าเหรียญนวะอีกอุ้ย โหนวะสิบเหรียญเลยนะครับนวะก็จะเป็นหน้ากากทองเหมือนกันครับนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ เนื้อชุบเงินนะครับชุบเงินก็จะเป็นลงยาสีต่างๆนะครับลงยาหน้าหลังบางเหรียญก็ ลงยาหน้าหลังนะครับแล้วก็จะมีเนื้อชุบทอง สองเค นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ สามเค ด้วยนะครับ รายการอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองเหรียญนะครับเป็น สองเค ในหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ชุบเงินก็หนึ่งเหรียญนะครับนี่ นวะนี่โอ้โหสิบเหรียญเลยนะนะครับว่าทำไมผมได้นวะมาด้วยนะครับในรูปทรงก็เหรียญเป็นอย่างนี้ครับรูปทรงของเหรียญก็จะเป็นนี่ครับ เป็นรูปทรงเหรียญจำปีเต็มองค์หลังเป็นท้าวเวสนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับกับเหรียญจริง เหรียญค่อนข้างจะไม่ใหญ่ครับขนาดกำลังดีสำหรับผู้หญิงนะครับสำหรับผู้หญิงรุ่นนี้ก็นี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวผมแกะจากซีลก่อนนะ เขาติดสติ๊กเกอร์ค่อนข้างจะดีเลยนะครับอันนี้คือรายการที่หนึ่งนะครับ ทุกเหรียญจะต่อโค้ดเหมือนกันนะครับด้านด้านหลังเนี่ย นี่ นี่ด้านหลังจะต่อโค้ดเหมือนกันอย่างนี้นะข้างหลังนะครับทุกเหรียญนะครับ ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะตอกงองูนะครับที่ห่วงตรงนี้นะครับเนื้อนาวะก็จะตอกนอหนูนะครับนี่ครับดูครับเป็นรูปเหรียญจำโอ้โหเสียเหรียญสวยนะครับสวยสวยเลยแหละ นะครับเหรียญค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่ นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับลงยาแดงหน้าหลังนะครับ นี่ข้างล่างข้างบนก็เขียนว่าเจริญพรนะครับสมชื่อรุ่นก่อนเจริญพรบนด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับวัดห้วยด้วน ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับโค้ดโค้ดทุกเหรียญก็ต่อโค้ดด้านบนเหมือนกันหมดทุกเหรียญนะครับนี่ นะครับ นี่ โอ้โห องค์พ่อท้าวเวสค่อนข้างจะชัดนะเดี๋ยวผมวัดความกว้างให้ก่อนนะครับความกว้างของเหรียญรู้ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เซนนะครับ ความยาวรวมห่วงประมาณ สามจุดสี่ เซนนะครับอันนี้คือเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับงานหน้ากากก็ค่อนข้างจะ สวยลงยาได้ดีนะครับนี่ ท้าวเวสก็ชัดอ่ะต่อไปครับ เป็นเนื้อ สอง เค เดี๋ยวผมแกะเหรียญนี้แล้วกันนะครับผมแกะเนื้อ สอง เค ให้ดูแล้วกัน นะครับรายการที่สี่ตรงนี้ติดใบรายการชัดเจนนะครับว่ารายการที่เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นะครับ รายลงยาหน้าหลังก็เยอะเลยนะครับนี่ นะครับนี่รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ สี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อ สอง เค นะครับนี่ สอง เค ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมดูไปรายการแป๊บนะ สี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดก็จะเป็นเนื้อ สอง เค ขอบทองพื้นเงินโอ้โห สอง เค ขอบทองพื้นเงินลงยาแดงนะครับนี่ ด้านหลังก็เป็นลงยาเขียวท้าวเวสสุวรรณนี่ครับต่อโค้ดเหมือนกันทุกเหรียญด้านบนนะ ก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่ใครชอบรูปทรงเหรียญนี้ก็ นี่ครับข้างหลังเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณวัดห้วยด้วนปีสองห้าหกหกห้าครับ ลาภผลพูนทวีเจริญพรพันล้านนี่เอาไปครับ ต่อไปครับนี่ก็จะเป็นรายการที่สิบแปด สิบแปดน่าจะเป็นสิบแปดเดี๋ยวผมขอดูน่าจะเป็นชุบเงินหน้าทองนะ รายการที่สิบแปดเป็นชุบเงิน ชุบเงินหน้ากากทองครับ เป็นชุบเงินลงยาพื้นเขียวหน้ากากทองนะครับ นี่ครับหลังลงยาชมพูนะครับนี่ เกือบคล้ายเนื้อเงินเลยนะ นะครับแต่เนื้อเงินต้องมีตอกงองูที่หูห่วงนะครับสังเกตตรงนี้แล้วกันนะครับงานชุบค่อนข้างจะสวยด้วยนะครับต่อไปครับ ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดเป็นชุบเงินครับ อ๋อเป็นรายการเดียวกันแต่ไม่มีหน้ากากเห็นไหมครับนี่เป็นรายการเดียวกันเลยแต่นี้เป็นลงยาจีวรนะครับต่อไปเป็นเนื้อนวะครับนวะก็อะไรโอ้โหนวะอะไรเนี่ย นวะนวะตอกนี่ครับนวะตอกนอหนูที่ห่วงอย่างนี้นี่ครับนวะหน้ากากทอง โอ้โหนวะนะครับนี่โอ้โหดูผิวพรรณของนวะเขา นี่ถือว่านวะจริงๆเลยครับเนี่ย ต่อไปครับก็จะเป็นเนื้อ รายการที่ห้าสิบสามเนื้อทองแดงลงยาสามสี่ครับ นี่ลงยาสามสี่โอ้ลงยาหน้าหลังเยอะด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็ลงยาหน้าหลังอีกแล้วนะครับ ต่อไปสองเหรียญท้ายผมก็เป็นทองแดง เดี๋ยวดูว่าทองแดงลมดำใช่ไหมครับสุดสองรายการสุดท้ายเป็น ทองแดงลมดำนะครับลงยาพื้นน้ำเงินกับพื้นแดงนะครับ นี่ไม่ใช่เนื้อนวะนะ <laughs> นวะต้องมีตอกหอหูที่นอนหนูที่ห่วงนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ ใครชอบจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับเดี๋ยวผมขอ สวยดีนะครับลงยาพื้นเขียวลงยา ต่างๆเข้าท้าวเวสสุวรรณนี่เดี๋ยวผมกลับแกะ ผมชอบลงยาแดงมากเลยนะครับนี่ นะครับ นี่เป็นเนื้อเงินที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลงยาเขียวอย่างนี้นะครับใครสนใจบูชาก็ติดต่อที่ เฟซ เอ็ม สายบุญหรือ ไลน์ ไอ ดี ทู เอ็ม หกเจ็ดหกเก้า นะครับมีแบ่งปันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ